คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินในแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกมบูอาไคครับ วันนี้จะมาแนะนำแนวทางการเล่นกิจกรรมหัวใจแห่งความอับโชคนะครับนะและในเวลาเดียวกันครับผมนะก็จะมาขอแจ้งเตือนนะครับผมในส่วนของอีเวนต์ถัดไปด้วยนะครับนะต้องบอกเลยว่าวันนี้มาดูได้ข้อมูลครบแน่นอนครับโดยอย่างแรกครับผมจะขอพูดถึงในส่วนของแนวทางการฟาร์มกิจกรรมหัวใจการอับโชคก่อนนะครับอีเวนต์นี้จะมาแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราต้องรีบเล่นนะครับนะเพื่อฟาร์มทรัพยากรให้เรียบร้อยครับนะโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับนะ ซึ่งนักเรียนครับผมนะที่เราจะมาเน้นการฟาร์มรอบนี้ครับผมนะก็ให้มาดูในส่วนของด่านฟาร์มกันก่อนเลยโดยด่านฟาร์มครับผมนะจะแนะนำทั้งหมด สี่ ด่านครับผมก็คือด่าน เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับนะซึ่งแต่ละด่านแต่ละด่านจะให้ของรางวัลไม่เหมือนกันครับโดยด่าน เก้า เนี่ยจะให้ของรางวัลกระจายนะครับผมนะกระจายมากนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพ็กการ์ดนะครับนะอ่าโปสการ์ดนะครับผมใบปลิวนะครับผมรวมถึงพัดองค์หญิงนะครับนะก็จะให้หมดทั้ง สาม อย่างเลย ส่วนด่าน สิบ นะครับผมนะก็จะเน้นการฟาร์มแพ็กการ์ดครับผมกับใบปลิว ด่าน สิบเอ็ด ครับผมก็จะเน้นในส่วนของแพ็กการ์ดและก็พัดองค์หญิงนะครับและก็ด่าน สิบสอง ครับผมก็จะเน้นในส่วนของแพ็กการ์ดรัวๆเลยนะ อ่าดังนั้นนะครับผมนะถ้าเราจะฟาร์มเพื่อเอาของอะไรนะครับผมเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเราจะฟาร์มด่านไหน แน่นอนครับผมว่า recommend level ครับผมก็จะต้องการ level ตามตรงส่วนนี้เลยก็คือ หกสิบแปด ใครที่เล่นไม่ไหวหรือลงไม่ไหวนะครับผมในส่วนของด่าน เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับผมนะสี่ด่านนี้ให้เปลี่ยนไปฟาร์มนะครับผมด่านอื่นแทนก็คือด่าน ห้า หก เจ็ด แปด ครับผมลักษณะการฟาร์มก็จะคล้ายๆกันนะในส่วนของด่าน ห้า ก็จะเป็นการคล้ายๆกับด่าน เก้า นะครับนะและด่าน หก ก็จะคล้ายๆครับผมด่าน สิบ นะครับและด่าน เจ็ดเนี่ยก็จะคล้ายด่าน สิบเอ็ด และก็ด่าน แปด ก็จะคล้ายกับด่าน สิบสอง นะใครที่เล่นไม่ไหวในส่วนของแพ็คด่านหลังนะครับผมก็ไปฟาร์มด่าน ห้า หก เจ็ด แปด แทนเอานะครับส่วนลักษณะการฟาร์มกิจกรรมนี้นะครับผมนะก็ให้เราเข้ามานะครับผมนะและก็ใส่นักเรียนครับผมที่ได้โบนัสนะครับตรงส่วนนี้ อ่ะนะครับนะโดยผมเนี่ยลงด่าน เก้า ใช่ไหมผมก็จะใส่นักเรียนโบนัสนะครับนะให้เรียบร้อยก็ให้เลือกเอานะครับผมในส่วนของแพ็กการ์ดก่อนนะ แล้วก็ใส่ครับผมในส่วนของนักเรียนโบนัสของเรานะอันนี้ก็บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอ่ะแล้วก็อันนี้ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะใส่ให้ครบนะครับนะจากนั้นนะครับผมนะก็เล่นให้ผ่านนะครับผมนะพอเราเล่นผ่านขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
私の出番ですわね。
เราก็จะได้ของรางวัลในส่วนของแพ็กการ์ดนะครับผมนะเพิ่มขึ้นในส่วนนี้ไปและจากนั้นให้ลงซ้ำอีกรอบหนึ่งโดยการเปลี่ยนทีมนะครับนะคราวนี้จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของใบปลิวทัวร์โรงเรียนนะครับนะถ้าเกิดใครฟาร์มด่านเก้านะก็ต้องลงทั้งหมดสามรอบนะครับนะก็เหมือนเดิมนะครับผมนะสิบห้า สิบห้านะครับนะอ่านี่ก็ใส่ให้ครบนะครับนะใส่ตรงนี้ครับผมลงให้ผ่านนะครับนะจะตายไงก็ได้ครับผมนะแต่ขอลงให้ผ่านเรียบร้อย
うん。さあ、私の出番だね。
อ่า พอเราพอผ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบมันก็จะจำนะครับต่ออีกรอบหนึ่ง
違う？合ってる？
นะ พอมาจมจำขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้เราลงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนะพอเราลงซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นพระองค์หญิงนะครับนะจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับใส่ตัวละครให้เรียบร้อยนะครับนะอ่า แล้วก็ใส่ฟูขึ้นมาปุ๊บนะครับนะ ทำอย่างนี้ครับผมนะให้ได้ของรางวัลในด่านนั้นครบนะของผมเนี่ยคือลงด่านเก้า
今起きるから。
ด่านเก้าเขาให้ของรางวัลสามอย่างดังนั้นเราก็ต้องลงสามรอบถ้าเกิดใครไปลงด่านสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับผมนะก็จะให้ของรางวัลแตกต่างไปอย่างด่านสิบเนี่ยก็จะให้ของรางวัลสองอย่างเราก็ต้องลงสองรอบนะครับผมเพื่อเอาโบนัสแต่ถ้าเกิดด่านสิบสองครับผมให้ของรางวัลอย่างเดียวเราก็ลงแค่รอบเดียวเพื่อทำในส่วนของโบนัสนะครับตัวระบบจะจดจำในส่วนของโบนัสพิเศษตัวส่วนนี้ให้เรียบร้อยพอเราลงเสร็จปุ๊บนะจากนั้นนะครับผมเราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับนะ
百鬼夜行の映画村にようこ
เห็นไหมครับของผมเนี่ยก็คือจะลงปุ๊บเนี่ยก็จะมีการบวกเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมอ่าเห็นไหมครับผมก็คือบวกโบนัสครบเรียบร้อยพอลงอย่างนี้สิปุ๊บนะก็คราวหน้าเราเวลาจะลงขึ้นมาแล้วก็แค่กดฟาร์ม
そ。私が案内してあげるね、先生。
max ให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ อ่าในส่วนของ เซนเซทั้งหลายครับผมนะที่เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานนะครับผมนะตัวละครมีไม่เยอะนะครับผมนะผมก็ขอแนะนำฟาร์มด่านเก้านะครับเพราะว่าด่านเก้าเนี่ยมันจะใช้ในส่วนของของรางวัลจะโดนตักกันไปครับผมเพื่อแบ่งๆกันไปดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดในกรณีที่เรามีตัวละครนักเรียนไม่เยอะนะเราจะโดนหักส่วนแบ่งไม่เยอะตามไปด้วยเพราะถ้าเกิดเราไปลงด่านนะครับผมนะในส่วนของด่านสิบอ่าแล้วเราก็บอกว่าด่านสิบเนี่ยหากเราลงซ้ำเนี่ยเราจะได้ตัวละครที่เรียกว่าถ้าเกิดเราขาดตัวละครเนี่ยเราจะโดนหักค่าหัวคิวไปเยอะตามไปด้วยดังนั้นนะครับนะเราก็ไปลงด่านเก้าดีกว่าเพราะด่านเก้าเนี่ยหักค่าหัวคิวไม่เยอะนะครับนะอ่าเราก็ไม่เสียเยอะตามไปด้วยนะครับนะเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่โดนหักเยอะเข้าไป อ่าโอเคนะครับนะจากนั้นนะครับผมนะพอเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมนะเราก็ไปดูในส่วนของร้านค้ามีอะไรที่น่าแลกบ้างนะครับผมนะในส่วนของร้านค้าแนะนำเลยครับผมก็คือเฟอร์นิเจอร์นะครับนะ
何か必要でしたら、こちらでお役に立てるといいのですが。
มันเป็นพรีเมียมนะครับผมในส่วนนี้อันนี้ก็เป็นในส่วนของตู้โชว์สินค้าฮิกิโกะนะครับนะอันนี้ก็เป็นของพรีเมียมในส่วนของอีเวนต์รอบนี้นะครับแน่นอนครับผมว่าพอเสร็จแล้วส่วนนี้ถ้าเกิดใครมีอีเวนต์หรืออยากจะแลกอะไรต่อนะครับผมนะก็แนะนำนะครับผมในส่วนของพวกบูเลฮิกิยาโกะครับผมนะกับในส่วนของดิสนะครับนะตัวส่วนนี้เพราะของพวกนี้ค่อนข้างจะถือว่ามีการใช้งานอยู่เรื่อยๆครับนะ รวมถึงไอเทมนะครับผมนะสินค้าประเภทพัดนะครับนะก็จะเป็นต้องบอกว่าไอโคมไฟอันนี้เป็นของที่เรียกว่า craft ได้นะครับก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะดังนั้นของที่น่าจะลงทุนก็น่าจะเป็นพวกตำรา skill นะครับผมนะกับพวกจักรนะครับผมนะ phantom ทั่วไปนะครับผมในหินอัปเกรดที่ซื้อได้นะก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ อ่า ต่อมาครับผมนะก็คือในส่วนของตุ๊กตานินจาเปโรโรนะครับผมอันนี้ก็ได้จากการที่เราไปหมุนการ์ดนะครับผมนะก็คือใช้แต้มในส่วนของแพ็กการ์ดนะครับนะขึ้นไปก็อย่าพลาดนะครับผมในส่วนของเพชรนะครับผมเศษเกลือและก็ตำรารับ skill นะครับนะต้องบอกว่าอันนี้มีการใช้งานเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอันนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วส่วนถ้าเกิดใครขาดแคลนตั้งนะครับผมนะรวมถึงเศษจีซึบากินะครับผมนะก็สะสมอันนี้ได้เลยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะ
この事件は、
อ่านะครับผมนะ
わ、
ส่วนแพ็กการ์ดตรงส่วนนี้ก็ดูกันไปครับผมนะในส่วนของเทคนิคต่างๆนะครับนะใครอยากจะเปิดแบบไหนก็เลือกเอานะครับนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็มันเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับนะส่วนนี้ใครจะเปิดทุกอันอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมชอบเปิดทีละใบนะครับผมนะเปิดทีละใบเพื่อหาพวกอ่าถ้าออก
ここではカードが引けるんだよ。早速どう？先生。
เอส อาร์ ก็คือจบแล้วผมก็ออกรีเลยนะอันนี้แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางการเล่นในส่วนของกิจกรรมหัวใจแห่งความอับโชคนะครับถ้าเกิดใครติดค้างในส่วนของ
忍術研究部出動です。と、なんとか
Challenger นะครับผมนะคลิปเราก็มีการทำไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถไปดูแนวทางการผ่าน
なりますよね。
Challenger ได้นะครับ อ่าลิงก์ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งอยู่ด้านใต้ description นะครับไปดูได้เลยนะ เอาละตรงส่วนนี้ครับผมนะก็หมดในส่วนของอีเวนต์ในส่วนของหัวใจแห่งความอับโชคแล้วต่อไปครับผมนะจะเป็นในส่วนของคำเตือนนะครับนะกิจกรรมอันนี้นะครับผมนะก็มีคนถามมาว่าตัวของชิซุรุนะครับผมนะยังน่าฟาร์มหรือน่าเล่นไหมนะครับนะเพราะว่าอีเวนต์รอบนี้เนี่ยจะมีการแจกเศษตัวละครนะครับนะตัวของชิซุรุนะครับนะตัวนี้เลยอ่ามิจิรุขออภัยครับผมมิจิรุนะครับนะขออภัยมิจิรุนะครับผมนะฟาร์มเศษของมิจิรุมิจิรุยังได้ใช้ไหมนะครับผมนะเอาจริงต้องบอกว่าหลังๆไม่ค่อยได้ใช้น้องแกแล้วนะครับนะเพราะว่าตัวของมิจิรุเนี่ย เรียกว่าเอา meta ไปแล้วก็ตามดังนั้นอีเวนต์รอบนี้จึงไม่ต้องฟาร์มเยอะอะไรมากมายนะครับนะเพราะว่าตัวของมิจิรุเนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะก็ดูจากตัวละครที่ผมอัพมานะครับผมนะคือผมไม่ได้แตะเลยนะในตัวของตัวมิจิรุนะครับส่วนถ้าเกิดถามว่าพี่ครับผมแต่ผมขาดตัวละครกระสุนฟ้าแหละครับผมทำยังไงดีก็เอามาเล่นแก้ขัดไว้ก่อนก็ได้แต่ไม่ต้องจริงจังกับลงทุนกับน้องแกเยอะนะครับนะตัวละครที่เราจะจริงจังนะครับผมก็คือตัวของฮาซึมิกีฬาสีตัวละครตัวนี้จะมีการแจกฟรีในอนาคตนะครับนะประมาณช่วงเดือนอ่ามีนานะครับผมนะตัวนี้จะมาแจกฟรีแน่นอนนะครับนะเพราะว่ามันจะเข้ามาพร้อมกับอีเวนต์เกมนะครับนะก็พอได้ปุ๊บเนี่ยทางระบบเกมจะแจกเศษตัวละครต่างๆของตัวละครฮาซึมิกีฬาสีให้ขึ้นห้าดาวปืนสามเลยนะครับนะห้าดาวปืนสามเลยเรียกว่าพอปุ๊บนี่คือเก่งทันทีนะครับนะก็ให้ไปลงทุนในส่วนของตัวละครตัวนี้ดีกว่าใช้งานได้หลายตัวมากนะครับ อ่าในการบิจิรุก็ เอามาแค่เป็นทางผ่านเท่านั้นนะอีเวนต์ก็ถือว่าอย่าลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับผมนะในส่วนของวันที่สามสิบเอ็ดครับผมวันที่ในส่วนของกิจกรรมหัวใจแห่งความอับโชคจบพอดีนะครับผมนะก็จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผมนะก็เป็นอีเวนต์ของหนูอาริสนะครับนะก็จะเข้ามาวันที่สามสิบเอ็ดนี้อีเวนต์นี้นะครับผมนะจะมีตัวละครแจกฟรีนะครับผมนะจากอีเวนต์ก็คือตัวของยูซึเมะนะครับนะซึ่งต้องบอกว่ายูซึเมะเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ยาวมาก นะดังนั้นอีเวนต์ในส่วนของหัวใจความอับโชคครับผมก็แนะนำแค่ฟาร์มนะครับผมเพื่อเอาเพชรรวมถึงของรางวัลต่างๆที่เราขาดนะเอามาให้พอนะครับผมไม่ต้องไปอัด Action Point Action Point ให้มากมายนะครับผมนะรอสะสม Action Point ไว้เยอะนะครับนะรวมถึงในส่วนของแต้มนะครับผมนะที่จะแต้ม arena ครับผมนะเพื่อเอาไว้รอแต้มในส่วนของอีเวนต์ที่จะมาวันที่สามสิบเอ็ดนี้เยอะๆได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะ ก็เตือนไว้ก่อนนะครับผมนะใครที่จะอัดพลังงานครับผมนะเพื่อลงอีเวนต์นี้นะครับในส่วนของใจครับเอาโชคเนี่ยก็เก็บเก็บไว้ก่อนเผาๆไว้หน่อยก็ได้นะครับนะเราไปรออีเวนต์วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเพราะว่าอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ฟาร์มทรัพยากรที่ได้เยอะมากนะครับผมนะใครที่ขาดแคลนเงินนะครับผมนะหรือของอัพตัวละครหรือของอัพ อุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนะก็มาฟาร์มที่อีเวนต์ของดูอลิสเมดอันนี้ได้เลยนะครับนะไปรอจัดหนักตัวนั้นดีกว่าครับผมคุ้มกว่านะครับนะคุ้มกว่าเยอะเลยนะ อย่างที่เห็นนะครับผมนะผมตอนนี้ผมก็เริ่มทำการดอเก็บทรัพยากรนะครับผมในส่วนของ อ่าจดหมายเนี่ยผมเริ่มดอ action point เก็บไปแล้วนะรวมถึงแต้ม arena เช่นเดียวกันนะครับนะ อืมก็มาเตือนเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก subscribe ครับผมเป็นกำลังใจฝากกดถูกใจให้กับช่องเราด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ